ทำยังไงล่ะเราจะ ไม่ต้องกลับมาอีก ตัดกระแสมโนกรรมเท่านั้นเอง ตัดกระแสมโนกรรมความคิดดีก็อย่าไปปรุงกับมัน ความคิดไม่ดีก็อย่าไปปรุงกับมัน ด้วยสองตัวนะมันทำงานไอ้ความคิดดีคิดชั่วเรามีหน้าที่มีสติแนบอยู่กับลมเข้าลมออกเท่านั้นเอง เราก็จะแยกออกมาจากความคิดแล้ว นี่ เราก็จะเห็นความคิดนั่นทำงานอยู่ของมันอยู่ตลอด ดูลมมันก็มีความคิดแทรกขึ้นมาอยู่ตลอด อย่าไปกดข่มมันไว้ความคิดอย่าเอาความคิดมาแก้ความคิด คิดดี ความคิดชั่วผุดขึ้นมาอย่าเอาความคิดดีมากบไว้มันไม่จบมันยังเกิดในภพดีอยู่ ถ้ายังเกิดก็ยังไม่เที่ยงมัน เห็นไหมล่ะยอมรับความเป็นจริงคือความคิดชั่วๆนั่นแหละคือสมบัติของเรา ความคิดดีนั่นก็คือสมบัติของเราแต่เราอย่ารักษาสมบัติพวกนี้ไว้ปล่อยมันทิ้งออกไป ถ้างั้นมันก็ไม่บริสุทธิ์สักที อย่าไปเสียดายนะความคิดนี่และอย่าไปรำคาญมัน รำคาญก็ยอมรับนั่นแหละ ทุกข์บัดเราเห็นความคิดผุดขึ้นมาเยอะๆนั่นแหละคือตัวทุกข์ ตัวทุกข์ละเอียดคือตัวนั้นคือเวทนาใจมันจะเกิดขึ้น คือมันพยายามปฏิเสธสมบัติของตัวเองที่เคยทำไว้ มันจะดิ้นและบั่นกิเลสก็ดิ้นเหมือนกันนะ มันจะต่อต้านเราสารพัดอย่าง แรกๆมันจะเอาความคิดดีปรุงดีมาล่อก่อนอยากให้บ้านดีเมืองดีอย่างงู้นอย่างนี้ อยากแก้ไขคนนู้นคนนี้ต่อไปแล้วถ้าเราข้ามตัวนี้ได้ปั๊บมันจะเอาความคิดชั่วๆมาแล้วบัดไม่รู้มาจากไหนแหละ ชาตินี้กูไม่เคยทำนี่หว่าชาตินี้กูไม่ เคยเป็นคนอย่างนี้นี่หว่าอนุสัยเก่ามันจะฟุ้งขึ้นมา ไม้มันเริ่มยาวแล้วนะสมถะวิปัสสนาจะช้อนชัยไปทุกอนู ค่อยๆแทรกซึมไปทุกอนูกายทุกอนูจิต สภาวะกายก็จะเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยขัดแย้งเสียดแทง ตรงนั้นตรงนี้สารพัดอย่างเหมือนคนป่วยแต่ไม่ได้ป่วย เนาะพวกเราให้เร่งพัฒนาสติ ให้มีพลังงานของความสงบเนี่ยคำว่าอริยะไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมหรอก มันอยู่ประจำทุกตัวสัตว์ เพียงแต่เราโดนความคิดนี่ครอบงำไว้ ความคิดดีคิดชั่วนี่แหละมันครอบงำไว้แสงสว่างของปัญญามันก็เลยไม่เกิด เอาให้มันได้เด้อหมู่เฮาเด้อ เฮ้ยเสียชาติเกิดนะเกิดมาเป็นมนุษย์ป่านนี้แล้วนี่31ภพเพิ่นอิจฉาหมู่เฮาเหมือนนะเทวดายังอิจฉามนุษย์นะ พญานาคแท้ๆก็อิจฉามนุษย์ว่าฤทธิ์หลายๆนี่ อินพรหมยมยักษ์เนี่ยอิจฉามนุษย์หมดนะแต่เราไปอิจฉาเทวดาอิจฉาพญานาคนั่นบัด อิจฉาอินอิจฉาพรหมนั่นบัด ไปอิจฉาทำไมล่ะกิเลสเต็มหัวใจอยู่นี่เรามีรูปมีนามมีกายหยาบ มีกายมีจิตอยู่ให้เร่งพัฒนาสติตัดกระแสมโนกรรมตัดไปตัดไปวันละเล็กวันละน้อยสั้นลงสั้นลงสั้นลงทางเส้นนี้ก็สั้นลงสั้นลงเรื่อยแล้ว เห็นไหมล่ะการเวียนว่ายตายเกิดก็ สั้นลงเหมือนกัน นี่วิบากกายเนี่ยยังไงก็หนีไม่พ้นวจีกรรมก็โดนด่าเหมือนเดิม แต่ทำยังไงล่ะวิบากจิตมันจะหมดภายในชาตินี้ นี่สำคัญที่สุด เราหยุดแล้วแต่เธอยังไม่หยุด เท่านั้นเองนะพระพุทธเจ้าพระองค์สอนองคุลีมานเราหยุดแล้วแต่เธอยังไม่หยุดคือหยุดคิดปรุงแต่งเท่านั้นเอง เรียกว่าสงบจากสังขาร นี่แหละคือความสงบที่แท้จริง สงบระงับจากสังขารปรุงแต่งคือสงบจากความคิด แล้วก็แยกออกมาจากความคิดมีหน้าที่ดูลมแบบโง่ๆเท่านั้นเองเนาะขอสาธุการ